สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีรถตู้เข้ามาใหม่หนึ่งรายการนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Hero 2L ครับ เครื่องติดได้ปกติครับ ยางใหม่4เส้นเลยนะครับ ยางสภาพดีครับผม รถติดได้ครับคันนี้ ก็ไม่มีเล่มนะครับ เจ้าของเสียชีวิตแล้ว ท่านใดสนใจอยากเอาไปไว้ใช้นะครับ เบาะไม่มีนะครับ ข้างในโล่งโจ้งเลย เครื่องเดิมๆครับ แห้งๆกิ๊บเลยครับ เครื่องดีครับคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์คอนะครับ ราคา 20,000 บาทครับคันนี้ ก็ท่านใดสนใจก็ ลองเข้ามาดูได้ครับผม ที่ร้านน้องสตางค์ เหมือนเดิมครับ รถเก่าเราก็มีเยอะครับ คันนี้ก็เครื่องเจนะครับ มีเล่ม ซื้อด้วยขายด้วยนะครับ ท่านใดมีซากรถก็ ลองโทรมา ได้ครับผม รับซื้อซากรถทุกชนิดครับ ขอบคุณครับ